คลายออก พยายามไม่เป็นทุกข์เรื่องนั้น พยายามไม่เป็นทุกข์เรื่องนี้ เพราะเราไม่รู้วันดีคืนดีมา กรรมมันโผล่ขึ้นมา ทำใจไม่ทัน เตรียมตัวไม่ทัน ตั้งตัวไม่ทัน ไอ้ตกใจก็ไม่เท่าไหร่ ก็ช็อกตายเนาะ <laughs> นั่น ฝึกกันดีๆ นะ ทุกข์บางทีวันนี้มันไม่ได้ปรากฏให้เราเห็นนะ บางทีขณะเป็นสุขอยู่วันนี้หัวเราะ พรุ่งนี้อาจจะร้องไห้ก็ได้นะ นี่คือในของที่เราจะต้องขบต้องคิดต้องแก้ไขกัน หมั่นเจริญอานาปานุสติ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับกายกับจิตนะ อย่างน้อยก็ตามรู้ตามดูนะ ตัวรู้ตัวดูของเราก็จะค่อยทำให้เราสะสมบารมีให้แก่กล้า เพื่อจะได้ตัดได้ปลงได้ในวันไหนวันหนึ่ง อย่างน้อยก็ได้สร้างสมธรรมะไว้ชนะอธรรม เหมือนน้ำทีละหยด หยดบ่อยๆ มันก็ยัง น้ำยังเต็มแอ่งได้ แอ่งมันยังซุดได้เลย น้ำวันละหยด ไม่ต้องไปมอง อันไหนไม่ดี อันไหนดี อย่าเอาจิตไปจับ เอาจิตไปตามรู้ตามดู ตามรู้ตามดูแล้วก็พิจารณาว่าล้วนแต่ตั้งขึ้นมาดับไปจริงไหม ทุกอย่างล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงไหม แต่จิตที่เราไปยึดมั่น ยึดแล้วก็เอามาเป็นทุกข์ ยึดแล้วเอามาโมโห ไม่พอใจ ภาษาพระเรียกว่า ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ทุกข์กายทุกข์ใจมันก็เกิดขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นพยายามกันให้เยอะๆ การสร้างบุญไว้มากๆ เพียรกันให้ถูกต้อง เวลามีเรื่องมีปัญหาอะไร กำลังบุญ กำลังกุศล อินทรีย์แก่กล้า ก็จะตัดได้ง่าย ปลงได้ง่าย วางได้ง่าย จิตก็จะไม่ยึดอยู่กับกองทุกข์ เขาเรียกว่าจิตมันแจ้งในอวิชชา จิตไม่ไปยึดมั่นถือมั่น นี่เรียกว่าเป็นผู้เห็นการเกิด การแก่ การเจ็บ การตายอย่างแท้จริง ทุกวันนี้ไม่ใช่ไปเห็นการเกิด การแก่ การเจ็บ การตายอย่างแท้จริง ถ้าเห็นจริงแล้ว โอ้โห บอกตรงๆ เลย มันจะไม่ไปออกอารมณ์หงุดหงิดโมโหคนนั้นคนนี้ใครเขา แล้วธรรมะเนี่ย ถ้าคนถึงจริงแล้วเนี่ย วันไหนเจอปัญหาเยอะๆ วันนั้นเป็นวันมีโอกาส โอกาสจะได้ตัด ได้ปลง ได้วาง ได้เพียรบารมีอย่างหนักนั่นเอง วันใดไม่มีปัญหา ไม่มีข้อเพียรบารมี ไม่มีโอกาสจะมาตัดมาปลงมาวาง วันนี้คนไม่ด่าทั้งวันแล้วจะปลงยังไงอะ ปลงไม่ได้เพราะคนยังไม่มาด่านะ วันใดที่มีคนมาด่าแล้วก็ปลงได้ก็โอ้โห นั่นแหละ นี่แหละคนแจ้งนิวรณ์ห้าเป็นอย่างนี้ ถ้าคนไม่แจ้งนิวรณ์ห้าแล้วบางทีนั้นนะไม่ต้องไปหาเรื่อง มันนึกหาแต่เรื่องนั่นแหละนะ จิตมันยิ่งกว่าลิงอีกนะ เดี๋ยวจิตแวบไป เอ๊ะ คนนั้นเป็นยังไงมั่ง เอ๊ะ คนนี้มันเป็นยังไงมั่งนะ เดี๋ยวก็โทรกิ้ง เธอ ไอ้คนนั้นทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้คนนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ขอให้ทุกท่านหมั่นเจริญอานาปานุสติกันนะ เพราะว่ามันไม่มีทางอื่น